สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่สิบนะครับมกรา มาดูงานค้ำกันครับวันนี้ ก็จะมาขนไม้นะครับ ที่มันกองอยู่นี่ครับไปให้ คนงานค้ำนะครับ จะได้ไว อันนี้เราซื้อมาลำละสามสิบห้าบาทนะครับ ก็ไว้ค้ำปลายๆครับ ไปครับ อุ้ย นี่ดีกว่า นะครับก็จะยกค่อยๆยกนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือต้องต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็กำลังแล้วก็จังหวะนะครับเพราะว่ามันไม้มันสูง นะครับยิ่งสูงก็จะหนักหนักกำลังหน่อยฮะ นี่ครับก็ไปข้างบน ครับ นะครับอันนี้ถ้าไม่ลงตัวก็ก็หาช่องค้ำมา ได้ไปเลย ครับมันสูงนะต้องเล็งหน่อยฮะ เออ อ่า นะครับ ดันไว้ มันก็แค่ประคองนะครับ ประคองไม่ให้มันไม่ให้มันตก นะครับ อันนี้ก็เฮ้ยอันนี้นี่มันยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย นะครับเราก็ต้องมานั่งมานั่งเล็งนะครับ ว่ามันมันมันมายังไงทิศทางของมันนะฮะเพื่อเพื่อเราจะทิ่มลงไปนะครับ นี่กันน้องเขากะแล้ว ว่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม้มันเล็กนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีกระบอกข้างบนด้วย ก็จะ ยกยากนะครับ ต้องต้องอาศัยจังหวะด้วยเหมือนกัน ไปแล้วครับ ยกไปแล้ว ถ้าเกิดเราเราดันไม่ดี บางทีกระบอกก็หลุดก็ได้นะครับ ถึงแล้วถึงไหมฮะถึงไหมฮะโอ้โหถึงด้วยครับ ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ <laughs> ถึงไหมนาง ถึงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูจังหวะนะฮะ ดันเข้าไปแล้วครับ นั่นไง นะครับ มันจะเข้าร่องแล้ว โอ้โห นะฮะ โอเค นะฮะ ค่าแรงแพงซะด้วยนะครับ เสื้อส้มเนี่ยฮะ หายหนาวยังครับ กิ่งเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ค้ำไปแล้ว นี่ฮะ น้องก็จะมาเล็งนะครับ